โครเวฟตู้กับข้าวจะแปะไว้
ทำไมอ่ะ
ตั้งโอถ้าแกกินเยอะเมื่อไหร่แกจะกลับมาเป็นอึ่งอ่างอีกครั้งฉันจะแปะไว้อย่างนี้พอไปตรงตู้เย็นฉันจะแปะรูปอึ่งอ่างของฉันไว้ฉันจะเปิดกินเบเกอรี่ตอนกลางคืนฉันจะรู้สึกว่าเฮ้ยตั้งโอกินเธอจะเป็น
ขอได้ปะ ขอรูปนั้นได้ปะ
ไม่มีใช่ไหม
เธอฉันอยากไปแปะบ้านฉันบ้างอะ
เธอไม่รู้คืออย่างนี้พึ่งคือฉันเนี่ยมันเคยแบบสุดๆลงไปแล้วอะเธอต้องหารูปสมัยที่เราแบบน่ากลัวสุดๆอะมาแปะไว้เป็นเคล็ดลับจริงๆที่ของต้องโอนะเราจะไม่พยายามไม่ลบไฟล์ภาพในขณะที่มันเคยแบบว่าแย่สุดๆในชีวิตอะ
เออ ไม่มีอ่ะ จริงเหรอ
ไปแล้วจะดูว่าพัฒนาการที่เราแบบได้จากการทำรายการหรือว่าได้จากการที่มีคนมาแนะนำผลิตภัณฑ์ให้เราได้ใช้กันเพราะว่าเชื่อและมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ที่มาแนะนำในรายการเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วเห็นผลจริงๆเพราะตั้งโอเองเนี่ยยอมรับเลยว่าวีวีเนี่ยได้ผลจริงอะ
ก็ขนาด
ก็ขนาดนี้เนาะ
ถูก มันจะไม่เห็นผลได้ไงล่ะแล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยโอ้
พูดยาก ใช่แล้วค่ะแต่ว่าโปรโมชั่นอะไรนะคะต้องบอกเลยว่าพิเศษสุดๆเลยเพราะว่าอะไรนอกจากที่มันจะลดกว่า 50% แล้วเนี่ยยังสามารถที่จะลดเกิน 50% ด้วยเพราะอะไรปกติ 3,000 บาทเหลือเพียง 1,190 บาทแต่เมื่อสักครู่ SMS ถามตั้งโอมาค่ะว่ามีขนาดทดลองไหมเอาอย่างนี้ละกันขนาดทดลองไม่มีแต่ตั้งโอกล้าท้าได้เลยว่า7วันถ้าคุณไม่เห็นผลตั้งโอคืนเงินเพราะฉะนั้นมีอีกวิธีง่ายๆคุณลอง tag team กันนะคะลองหารเงินกันอย่างเงี้ยแล้วก็ลองใช้ดู1คนเนี่ยลองเลย1อาทิตย์1อาทิตย์1อาทิตย์แล้วลองวัดดูซิว่าส่วนต่างหรือว่าส่วนเกินที่มันมีอยู่บริเวณท้องต้นขาต้นแขนเนี่ยลดลงจริงหรือเปล่านะคะต้องบอกว่าขอโทษจริงๆที่ไม่มีขนาดทดลองแต่เชื่อได้เลยว่า1อาทิตย์เห็นผลจริงๆเพราะว่าเรามีโปรโมชั่นนี้มาเพื่อที่จะให้คุณได้ลองปฏิบัติการลดภายใน7วันกับเราไม่เห็นผลยินดีคืนเงินด้วยอีกต่างหาก
อืม เอาคืนไปเลย 1,190 บาท
นะคะ ต้องใช้กี่หลอดคะถึงจะเห็นผลสำหรับตั้งโอเนี่ยก่อนหน้านี้ตั้งโอน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ49กิโลณปัจจุบันเนี่ยตั้งโอหนัก44เต็มที่ถ้ากินเต็มที่เลยนะ
เออ เออ ก็ไม่อ้วนนะ
45 ก็ถือว่ามันไม่มี yoyo effect ด้วย
เออเออ
อีกอย่างหนึ่งที่ happy กลัวมากคือ yoyo effect เพราะตั้งโอเองเคยทานยาลดความอ้วน
เราเออไหมมันเออนะ
ไม่ได้อย่างเดียวแต่มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งบอกตั้งโอว่าตั้งโอระวังถ้าเธอทานยาลดความอ้วนน่ะเธอจะเสียทุกอย่าง
เออ ทำไมอ่ะ
คือสมองเรามันไม่สั่งงานอะไรอ่ะพึ่ง
อ๋อแล้วมันจะเบลอร์ทำงานไม่ได้อะไรอย่างงี้ป่ะ
คือทุกอย่างเราจะสูญเสียหมดบางทีแบบเงินวางอยู่ข้างหน้าเรายังแบบว่า อันนี้อะไร
อันนี้หนักนะ
อันนั้นอะไรอ่ะ
อันนี้หนักนะ
อย่างเงี้ย
มันเออขนาดนั้นเลยเหรอเธอเออหรือเธอต้องอ่ะ
ใช่ไง <laughs> คือนานๆนานๆ
อ๋อ นานๆไปสมองมันจะไม่ดี
พอมันหยุดกินไม่ได้ไงพอยาลดความอ้วนหยุดกินโยโย่อ้วนบวมแบบว่าดีดกลับมาอีกใช่ไหมคุณผู้ชมต้องโอเลยเข็ดเลยต้องใช้คำว่าเข็ดจริงๆก็เลยพอใช้วีวีอย่างเงี้ยตอนนี้เนี่ยก็ใช้ด้วยนะคะแล้วก็ควบคุมอาหารการกินด้วยแล้วถ้ามีเวลาจะออกกำลังกายควบคู่
เออ อุ๊ย
ตอนนี้น้ำหนักลดลงไปถึง4กิโล
โห
แล้วคิดดูว่าส่วนเกินปกติเมื่อก่อนแต่ happy มากเลยตอนนี้หน้าอกตั้งโอเนี่ยมันผอมแต่มันไม่น้ำหน้าอกมันไม่ลดอะพึ่ง
อันนี้มันดีตรงนี้แหละจริงๆนะ
จริงๆ
อันที่เวลามันอะไรที่มันเป็นทามันจะแบบเฉพาะจุด
ใช่เพราะตอน
อยากขาเล็กก็ทาขา
ตอนที่ทานยาลดความอ้วนขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดนึง
เอาเลยเอาเลย
ชุดชั้นในเนี่ยหลวมโคลกหนึ่งเหมือนกับเราไปหยิบเสื้อในผิดมาใส่อะพึ่ง
จริงเหรอ
มันหลวมไปเลยเธอก็เคยเห็นที่เธอถามว่าตั้งโอ
ไอ้ทำไมนมเล็ก
ทำไมโอนมหน้าอกเล็กลงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันล็อกลง
แต่จริงๆแล้วอะคุณผู้ชมมันไม่ใช่คือมันผอมมันมีไขมันใช่ไหมบริเวณเนี้ยมันผอมไปหมดเลยอะแต่ตอนนี้เราไม่เอาวีวีมาทาหน้าอกไงคะทาบริเวณหน้าท้องเอวเนี่ยอยากคลอดแค่ไหนทาไป
อืม
ต้นขาอยากให้เล็กแค่ไหนทาต้นแขนอยากให้เล็กแค่ไหนทาไปเลยแล้วรู้สึกได้เลยว่าปกตินะคะเอวอยู่ประมาณ26ตอนนี้เหลือ23นิ้ว
ลดไป3 นิ้ว
สามารถใส่เอวสูงแบบไซส์ S ได้อะ
อ๋อ
คือเป็นใช่ไหมพึ่งน้อยเป็นเหมือนน้องโอไหม
เฮ้ยแต่ก่อนเพิ่งใส่ไซส์ S นะ
ใช่ไหม
แล้วพอทำงานเงี้ยดึกๆมันต้องกินข้าวกินกินกินเงี้ยมันต้องใส่เป็นไซส์
อ่ะ
L เลยนะ
ฮ่าดีด
เพิ่งใส่กางเกงไซส์ L นะ
คุณดีดข้ามไฟอย่างนี้เลยเหรอ
เออใส่ไซส์ตอนนี้ก็ใส่ไซส์ L นะ
อ่า
แต่เป็น L ที่แบบขาหลวมอะก็คือเอาตูดไว้ไง
อ๋อ get แล้ว
ก็อยากจะมีก้น
นิดนึง
ก็อยากจะมีก้นบ้างอะไรเงี้ยก็อยากให้ขาเล็กลงก็คือทาแต่ขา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 อย่างเดียว
เออ ต้นขาอย่างเดียว
ก็เลยเล็กลงก็ L เหมือนเดิมก็ตูดใหญ่ก้นมา
สิ่งที่หายไปก็คือเซลลูไลท์นั่นเอง
ถูกต้อง
แล้วก็ความกระชับของต้นขาที่พึ่งน้อยได้รับมาจากวีวี
ได้มาเต็มๆเวลาใช้นี่แบบอาทิตย์เดียวอ่ะก็รู้สึกแล้วมันจะร้อนวูบวาบแล้วมันก็จะเล็กลงเอาใส่วัดไง
เต็มที่เลย ใช่ วัดนะคุณผู้ชมค่ะถ้าใครใช้เป็นประจำมีวินัยในการใช้ผลิตภัณฑ์ลองใช้สายวัดนะคะวัดตลอดเลยทุกอาทิตย์ว่าเอ๊ะมันลดไปเท่าไหร่ลดไปเท่าไหร่นี่แหละเราจะมีความประทับใจกับผลิตภัณฑ์ด้วยอย่างที่ถามมาว่ากี่หลอดถึงจะเห็นผลทุกวันนี้เนี่ย วีวีบอดี้เจลเนี่ย 5-6 เดือนเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้นานขนาดนั้นเลยนะ
โห
เพราะว่าอย่างที่เราบอกแล้วว่ามันเจ้มจนอ่ะ
เจ้มจนมาก
มันเข้มข้นจริงๆอย่างที่พึ่งน้อยใช้พึ่งน้อยแค่แบบอ่ะพึ่งน้อยมีปัญหาแค่ต้นขา
เพิ่ง 5 เดือน เออ
แล้วโอเคถึงจะต้นขายาวแต่ว่าก็ใช้แค่ส่วนเนี้ย
ก็ต้นขาใหญ่อะ ยาวแต่ใหญ่อะเออยาวแต่ใหญ่
ยาวด้วยใหญ่ด้วยนะเสร็จปุ๊บพึ่งน้อยก็ใช้อย่างต่อเนื่องแล้วพึ่งน้อยใช้เหมือนที่น้องบอกไหมคือทาย้อนรูมขนขึ้นมา
เพิ่งทำแบบนั้นน่ะแบบที่ในไอ้นั่นอะ
วิธีนวดใช่ไหมคะอ๋อนวดด้วย
แต่เพิ่งตอนแรกเพิ่งไม่ได้ดูมันเป็นนวดอย่างนั้นเพิ่งก็นวดแบบ
อืม
เอามืออย่างเงี้ยกดลงมาอย่างเงี้ย
เหมือนความรู้สึกเราแบบว่าออกไปเดี๋ยวนี้นะไขมัน
เออรีดก็คือว่าไขมันอะมันจับตัวกันเป็นก้อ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 น
ออกไปเดี๋ยวนี้นะไขมัน ใช่ใช่
ถ้าเรายิ่งนวดแรงแล้วตีให้มันแตกมันจะกระจายกระจายกระจายออกแล้วมันจะเป็นวิธีการที่กำจัดง่าย
ถูก เพราะบางทีการที่มันรวมตัวกันเป็นก้อนเนี่ยมันยาก
เออ เออเราต้องทำด้วยใช้ความแรงนิดนึงคุณอย่าไปกลัวว่าผิวหนังคุณจะเซลลูไลท์เจ็บไหมลูกอะไรอย่างงี้ไม่ต้องไม่ต้องแรงแรงเลย
ค่ะ อย่าไปรักอย่าไปรัก
อย่าไปรักมันให้มันแบบแตกออกมาพอแตกมาปุ๊บเนี่ยมันแตกแล้วยิ่งคุณยิ่งทายิ่งโดนความร้อนโดนวีวีอะไรเงี้ยมันจะแบบวูบวาบแล้วมันจะยิ่งหายไปง่าย
ค่ะ ใช่แล้วนะคะอ่ะสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้เลยท้าให้คุณได้ลองกันนะคะ7วันกับปฏิบัติการลดโดย Vivi Body Gel เนี่ยลองโทรไปที่ 022900999 นะคะใครที่ได้รับผลิตภัณฑ์ไปแล้วลองใช้ดูแล้วลองดูซิว่า1อาทิตย์ถ้าไม่เห็นผลเรายินดีคืนเงินแน่นอน
เอาไปเลย
เอาไปเลยเอาไปเพราะว่าอะไรไม่มีใครกล้ามาคืนเพราะทุกคนใช้และเห็นผลโทรกลับมาส่วนใหญ่จะโทรมาสั่งซื้อซ้ำกันซะส่วนใหญ่
บอกว่าทำไมมันดีจังเลยอะพี่
มันเลิศจริงๆ
สุดยอดมากคือมันต้องเป็นวิธีการกินไม่ต้องอะไรเดี๋ยวนี้มันผลิตภัณฑ์ตามท้องตลาดอะ
ค่ะ
มันก็ 2,000 กว่าแล้วนะ
อุ้ยจริงจริงจริง
คือผลิตภัณฑ์มันก็แพงอยู่แล้วอะคืออันนี้มันแค่ 1,190 บาทมันไม่ใช่เงินที่แบบจำนวนเยอะเลยแล้วก็ปุกหนึ่งเธอดูเดี๋ยวฉันดูให้
ค่ะ เจ้มข้นจริง
250 ml อ่ะ
ๆค่ะ
คุณกลับไปดูครีมที่บ้านคุณดิ250 ml ทาทั้งตัวยังใช้ได้เกือบ2เดือนเลย
ใช่
อันนี้เฉพาะจุดมันมากกว่า2เดือนแน่ๆอยู่แล้วอะ
แน่ๆนะคะ SMS มาค่ะพึ่งน้อยถามว่าใช้กับผู้ชายได้หรือเปล่าบอกหน่อยครับ
ได้
พูดและบอกยืนยันว่าได้แน่นอนนะคะบริเวณหน้าท้องที่ผู้ชายคนไหนเป็นหนุ่มนักเที่ยวตอนกลางคืนต้องดื่มแอลกอฮอล์
ดื่มเหล้าดื่มเบียร์บ่อยๆ
อย่างเงี้ยเนี่ยรับรองได้เลยว่าสิ่งที่พบก็คือปัญหาหน้าท้องมามีพุง
มีพุง
บางคนอายุยังไม่สมควรจะเป็นอาป๋าเสียเลยอ่ะมีพุงแล้ว
มาแล้ว
ก็พยายามที่จะหาผลิตภัณฑ์ที่มาช่วยนี่แหละค่ะเพื่อนๆตั้งโอเองพี่ๆที่ทีมงานของเรานี่แหละสิ่งนักดื่มเหมือนกัน
พุงมาแล้ว จริงเหรอ
ตั้งโอเฮ้ยพุงมาว่ะไม่ไหวอ่ะ
บางคนผอมหัวโตแต่พุงป่องเลยนะกินเบียร์มากอ่ะ
ไม่ได้พุงโลก้นปอด
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่พุงป่องเลยนะ
แรงนะจัดการเห็นไหมเสียงนางแหบแต่นางไม่ได้ซอฟลงจริงๆ
ไม่ก็จะบอกแล้วว่ากินมากไม่ดีมันทำให้อ้วนแล้วก็พุงก็ป่อง
เป็นห่วงเป็นห่วง
รู้ตัวได้เหรอจับพุงตัวเอง
ไม่มีเขาบอกเขาไม่มี
เฮ้ยตอนแรกเราตกใจนึกว่าท้องแทนเมีย
แล้วไม่คิดบ้างเหรอทำไมบีบี้เราหายไป
เอาว่ะ
อีนางพวกนี้แหละ พวกนี้แหละ
<laughs>
<laughs> พวกนี้แหละที่เอาแอบของฉันไม่ใช้กันอ่ะ
แรงกว่านะ
ผู้ชายทั้งนั้นคุณผู้ชมค่ะที่ยืนอยู่นะหน้าบริเวณตั้งโอเนี่ยนะแล้วเป็นนักดื่มทุกคนแล้วก็พอตั้งโอบอกว่าเฮ้ยใช้ได้ดีจริงๆโอ้โหทีนี้แหละเอาไปทาหน้าท้องกันสุดฤทธิ์ตอนเช้าตื่นขึ้นมาขับออกมาในรูปของอุจจาระเฮ้ยตั้งโอทำไมมันสีเข้มๆอ่ะ
ขโมยเลยอ่ะ มันไม่มีใครๆอ่ะ
เฮ้ยทำไมมีใครๆอ่ะอ๋อปกติแล้วจริงๆเพราะมันเป็นการดีท็อกด้วยนะคะแล้วพอดีเนี่ยบางทีโอเคนอกเหนือจากการที่จะมีพวกแอลกอฮอล์มันออกมาแล้วพวกไขมันตกค้างบริเวณลำไส้ที่เราเคยสะสมไว้ที่เราไม่รู้ตัวเนี่ยออกมาพร้อมๆกันเป็นผลของการทำงานของ Vivi Body Gel จริงๆ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นผู้ชายใช้ได้เปล่าใช้ได้คุณผู้หญิงก็ยิ่งใช้ได้ดีเลยทีเดียว
ถูกต้องปริมาณการทาผู้หญิงอ่ะ
เหลือ4ชุด
มันเร็วจัง
Oh no
เร็วมากนี่ไงมาบอกผู้ชายใช้ได้ผู้ชายก็เลยโทรบ้าง
คือผู้ชายเปิดชื่อรายการสวยเลือกได้เฮ้ยถ้าเราใช้เราจะสวยใช่ไหมอย่างเงี้ย
เฮ้ยต้องสวยวะ
ถามตัวเองเราไม่อยากสวยนะครับ ไม่ใช่รายการเราเนี่ยเปิดมาเพื่อให้คุณผู้ชมได้รู้สึกว่าสิ่งของต่างๆบนโลกใบนี้เนี่ยสามารถมีพัฒนาการไปแล้วทำให้คุณได้เปลี่ยนจากลูกเป็ดขี้เหร่หรืออึ่งอ่างคางคกที่คุณเห็นตั้งโหอยู่เมื่อสักครู่ <laughs> กลับมาเป็นผู้หญิงได้ขนาดนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์จริงๆเพราะว่าโอ้โหตั้งโหก็คงไม่แบบหลับแล้วก็ขอพรจากฟากฟ้าว่า
ไม่จุดธูปอะไรอย่างนี้หรอกว่าบน
มันไม่ได้จริงๆแต่ทีนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ช่วยเราส่วนหนึ่งนะคะแล้วเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ดูแลกันควบคู่ไปอย่างเงี้ยเชื่อได้ว่า
ใช่
ใครที่ใฝ่ฝันว่าอยากจะมีหุ่นดีใครที่ใฝ่ฝันอยากจะมีเอวคอดใครที่ใฝ่ฝันอยากจะมีขาเรียว ใคร ที่อยากใฝ่ฝันจะไม่ต้องการเซลลูไลท์เกาะบริเวณต้นขาพึ่งน้อยบอกว่าฉันใช้ VV Body Gel และใช้ได้ผลจริงๆ และตอนนี้เหลือแค่ 4 ชุดจริงๆ คุณผู้ชมค่ะรีบๆโทรไปแล้วกัน
ใช่แล้วค่ะ
022900999 ขออนุญาตเล่า
ว่า
ในกระเป๋าพวกนักแสดงส่วนใหญ่ที่เห็นไปค้นเจอเนี่ยก็มีนะ
แต่เขาจะบางครั้งฉันเห็นเพื่อนอ่ะ
ค่ะ
เขาแบบคือด้วยกระปุกมันอาจจะเป็นกระปุกที่ใหญ่ฉันเห็นเพื่อนฉันนะกดใส่ขวดแบบ
ค่ะ
พกไปเองอ่ะเราไว้ทาระหว่างวันอ่ะ
อ๋อ แบบพกพาว่างั้น
เออ ฉันก็คือเป็นเพื่อนฉันก็ถามว่าเฮ้ยวีวีนี่บอกเออมันไม่เอาทั้งขวดอ่ะก็มันหนักอ่ะขวดมันใหญ่อ่ะเอามาทั้งขวดก็เลยแบ่งมาทาแบบระหว่างวัน
อ๋อ หรือบาง
เป็นความคิดที่ดีนะ
เออใช่ใช่ใช่ดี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 นะคะใครที่บอกว่าอยากเป็นเจ้าของวีวีบอดี้เจล
เออทาระหว่างวันดีมากเลยอ่ะ ทาเลยแล้วกัน อ๋อ
อย่าไปแย่งตากล้องใช้เดี๋ยวคืนนี้ก็ไปเที่ยวกันอีก
เอาเหรอ เออ
ก็ถ่าย
ทาพุงอ่ะควรทาเยอะๆนะจริงๆนะนึกว่าท้องแทนเมียจริงๆนะ
<laughs> แรงที่สุดนะคะคุณผู้ชมคะตอนนี้เลยรีบๆโทรไป 022900999 กับ VV Body Gel เชื่อได้เลยว่า 7 วันภายในการใช้ผลิตภัณฑ์ VV Body Gel คุณจะต้องลดลงอย่างน้อยต้องมี 1 นิ้วแน่นอนนะคะแต่ว่าต้องใช้อย่างต่อเนื่องทุกๆวันนะเพราะว่าอะไรแล้วผลิตภัณฑ์บนโลกใบนี้เราขอยืนยันว่าไม่มีอะไรที่ใช้ได้เห็นผลภายในครั้งแรกจริงๆแต่ว่าถ้าคุณใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องอย่างที่เรารู้อยู่แล้วนะคะว่าส่วนประกอบก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นอันตรายถ้าใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องแล้วผลในที่เราจะได้รับก็คือผลบวกแน่นอน
โอ้โห ถูกต้องแล้วนะคะในราคา
นั่นเองนะคะ
1,190 บาทเท่านั้น
ไม่เห็นผลยินดีคือเงินอีกต่างหาก
ถูกต้องเอาไปเลยโทรไปเลย 022900999 หลังอาบน้ำก่อนอาบน้ำหรือว่าเวลาไหนก็ได้คะแนะนำหลังอาบน้ำ
นะ สำหรับใครที่เอางี้ดีกว่าเราแยกเป็นเคสนะใครที่แบบว่าเคสที่ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่กรณีที่แบบว่าก็แค่อยากจะขจัดส่วนเกินต้องแนะนำว่าควรจะเป็นแบบอาบน้ำก่อนนอนแล้วก็ทาไป
เออ เออ
แต่ใครที่บอกว่าอยากจะลดโดยกระทันหันเนี่ยเชื่อได้เลยว่าตื่นมาพอทาโลชั่นบำรุงผิวก็ทาวีวีไปสักนิดนึงแล้วนะระหว่างวันที่คุณทำงานอยู่นั่นแหละนะคะมันก็จะช่วยทำเผาผลาญไขมันของคุณด้วย
อือหือ
ขึ้นลงบันไดบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยในการเผาผลาญไขมันเหมือนเราได้ออกกำลังกาย่เนี่ยคือกรณีสำหรับคนที่อยากลดโดยกระทันหันลดโดยรวดเร็วจริงๆนะคะก็ฝากไว้
ใช หรือว่าทาออกก็ออกกำลังกายก็ได้
ใช่หรือว่าสาวๆคนไหนหนุ่มๆคนไหนชอบในเรื่องของการออกกำลังกายไปฟิตเนสหรือว่าอบซาวน่ายิ่งดีใหญ่เลยทาไปเลย
ใช่แล้วอ่ะ
บริเวณต้นขาต้นแขนหน้าท้องหรือบริเวณที่มีไขมันส่วนเกินวีวีช่วยคุณได้จริงๆ
ถูกต้องอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับระหว่างเราสองคนที่อยากจะมาบอกในรายการสวยเลือกได้ว่าเนี่ยเคล็ดลับของโอนะผอมเป็นแบบนี้เพราะวีวีพี่น้อยเนี่ยขาลุกก็เพราะวีวี
ใช่แล้ว แต่ happy อ่ะ แต่ happy จริงๆว่า คือเมื่อก่อนกล้าพูดเลยว่า anti การโฆษณา
ฉันก็ไม่เชื่อนะอะไรมันจะเวอร์ขนาดนั้น
ฉันแบบ อย่ามานะอย่ามาหลอกลวงฉันนะเงิน 1,190 บาทถามว่าเยอะไหมกับการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เยอะแต่ว่าถ้าผลิตภัณฑ์ใช้แล้วได้เห็นผลจริงๆเงินจำนวนนี้น้อยมาก
ยาลดความอ้วนคิดดูนะอาทิตย์หนึ่งเนี่ย500
มี500
เดือนหนึ่งคุณเท่าไหร่ล่ะแล้วคุณไม่ได้เดือนเดียวลดนะ
ใช่
เต็มที่เดือนหนึ่งลดประมาณ3โล4โลแต่ถ้าเกิดว่าคุณ หยุดกินหยุดใช้หยุดใช้เงินปุ๊บ
เราต้องมียาหยุดอีกนะ
มันก็มียาหยุด
พอกินยาหยุดเอากลับมาอ้วนอีกโอเครียด
เครียดอันนี้ทาไปเลยทาไปเถอะ
แล้วมันไม่มี
ว่างๆก็ฝนไปเถอะ ถูไปเถอะฝนไปเถอะ
อยู่อย่างเงี้ยแล้วมันไม่มี
เออ
yoyo effect อะมันไม่มีปฏิกิริยาที่มันไม่ดีตอบกลับมาอย่างเงี้ยพี่
ฉันจะรู้สึกว่าข้อดีของวีวีอย่างหนึ่งนี้เวลาทานชาทาตอนกลางคืนเนี่ย
ค่ะ
เวลาฉันทาตอนกลางคืนฉันก็จะมีกิจกรรมหน้าบ้านกับครอบครัวทำนู่นทำนี่
ค่ะ ค่ะ
ยุงไม่กัดเลย
จริงเหรอ
ทาวีวียุงไม่กัด
เฮ้ย
อาจจะเพราะว่าวีวีมันมีกลิ่นของพริกที่เขาบอกอะ
เออ
แล้วกลิ่นมันแรงหรือว่ามันเผ็ดปากมันก็ไม่รู้นะ
เออดีจังอ่ะ
ยุงไม่กัดจริงๆอันนี้เรื่องจริง
เออดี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 เดี๋ยวไปนั่งเมาส์กันข้างล่างสถานีทาไปด้วยนะ
เออ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้เวลาของรายการสวยเลือกได้หมดลงแล้วนะแต่ว่าใครที่อยากเป็นเจ้าของหุ่นที่สวยจริงๆขาเรียวหุ่นเรียวเนี่ยแนะนำค่ะโทรไปที่ 022900999 นะคะเชื่อได้ว่าความสวยเป็นของคุณแน่นอนแล้วคุณเองนั่นแหละที่เป็นคนเลือกความสวยให้กับตัวเองนะคะวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนแล้วนะคะยังไงก็พบกันใหม่กับรายการสวยเลือกได้นะคะทุกวันอังคารเนาะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
เวลาดีๆอย่างนี้เลย 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มกับเราสองคนตั้งโอออนวราค่ะ
พึ่งน้อยปรียาพรค่ะ
ค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่วันอังคารหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ถ้าคุณต้องกังวล